ปั๊มน้ำแรงดันสูง
ถูกไหม
มันเร็วเกิน
ส่งไวจัด
สั่งเมื่อวานตอนบ่ายๆมั้ง เมื่อวานตอนเที่ยงเลยเนาะ
ก็สินค้าดีแสดงว่าร้านนี้โอเค
เออ
เอาไป 100%
ทันใจ ทันใจ
แต่สภาพกล่องเป็นยังไง
เออ ว่าแต่มันตรงปก
เอ้ยใช่ไหมเนี่ยยี่ห้อนี้ใช่ไหม
ใช้ได้ เออใช่
เออ โอ้โหแต่กล่องเย็นไปหน่อยนะดูกล่องกันกล่องเรามีรอยบุบ
มีรอยบุบด้านนี้ยุบเข้าไป
กล่องมีรอยบุบ
ประมาณ นิ้วกว่าๆ
ไหนบอกของมาใหม่วะ ของอัปเกรดใหม่วะ
กล่องไม่
ระทึกแล้วตอนมันมีรอยบุบเนี่ย
กล่องมันไม่น่าห่วงหรอก มันห่วงไอ้ข้างในของมันนี่แหละ <laughs> เออสายดี สายได้สายดี สายโอเค
อ่ะ สาย มีแว่นของแถมอันนี้ของแถม
ตัวนี้ตัวนี่ของแถมนี่ตัวนี้
ถุงมือกับนี้
ตัว
ของแถมได้มาแล้ว
นี้ของแถม อันนี้
ปืนเป็นไงปืนเช็คปืนืดิ
ป นโอเคนะ
ปืนท่านมีสำรองอยู่ใช่เหรอปืน
มีไม่มีปัญหาปืนตัวนี้ใช้ได้
โอ้โห อ๋ออันนี้อุปกรณ์หัวสูบ ถ้า หัวต่อให้มาเยอะนี่หว่า
โอ้
สายยางดูดน้ำ
ตัวนี้สายดูด ดูตัวเขา
ขึ้นโอ้โห
โอ้แสดงว่าโดนอันนี้น่าดูนะโดนกระแทกน่าดู
กระแทกแรงนะเนี่ย
ดูรอยไอเนี้ย
พื้นแตกเลยเนี่ยดูตรวจสอบนี่มีอะไรแตกไหมเนี่ย
ดูรอยพื้นแตกเลยนะ
มีสาย USB มาได้ไงวะ
USB
เอามาชาร์จอะไรวะ
<laughs> เดี๋ยวลองดูข้างในลองดูข้างในมันมีรอยกระแทกมันมีรอยกระแทกนะ มีรอยกระแทกค่อนข้างแรง
มีอะไรแตกด้วยเนี่ย
มันมีอะไรหลุดออกมา นี่อะไรคืออะไรเนี่ย
มันคืออะไรท่านเช็คไง
เป็นพลาสติก
ตูดแตกครับนี่ไงเจอแล้วตูดแตก
ตูดแตกใช่ไหม โอเคตูดแตก
แสดงว่า
โด
ขนส่งรุนแรง
นกระแทก
อันนี้ขนส่งลาซาด้าเลยนะเนี่ย
โอ้หาที่ได้ของ อันนี้ มีร่องรอยแตก
กระแทกใบพัดแตกไหม
เดี๋ยวต้องดูใบพัดข้างใน
ลองดู
โอ้ my god เราจะถอดดูไหมถอดนิดนึงไหมมันถอดไม่ได้เนาะ
โดยรวมมีอะไรไหม
มันถอดไม่ได้มันต้องถอดข้างบนถึงจะถอดออกตัวนี้ดูได้แต่พัดลมมันแตกหรือเปล่าเนี่ย
ตัวนี้แตกยานกรอบแตกกรอบแตกเลยกระแทกแรง
ฮะ กรอบแตกใช่ไหม น่าจะน็อตเนี่ยตรงน็อตแตกตรงรูน็อตอ่ะ เสียดายของ
ดูกล่องเลยดูการกระแทกมา
เออกรอยกระแทก
กระแทกแรงมาก
นี่รอยกระแทกดูรอยดิ นี่ ไอ ข้างล่างเนี่ยโฟมเนี่ยเละหมดเลย โฟมเละหมด แรงเกิน ต้องคืนซะแล้วฝน เอาไงดี ถ้าพัดลมไม่แตก ถ้าพัดลมไม่แตกมันก็ใช้ได้อยู่ แต่คราวนี้ว่า
ทำไม มาเละขนาดนี้วะ
เนี่ยข้างล่างมันแตกมาถึงนี่เลย แล้วก็ดูตรงอื่นด้วย
แสดงว่ามันโยน
น่าจะโยนดูส่วนอื่นด้วย อ๋อ
การดูตัวที่มันจะใช้งานเนี่ย ถ้าตัวใช้งานมันไม่มีปัญหามันก็ไม่น่ามีปัญหาหรอก
ต้องดูช่วงที่ว่าใบพัดไม่แตกเนาะใบพัดไม่แตก ส่วนใหญ่ตัวส่วนใหญ่มันยังอยู่ มันพวกหัวเนี่ยพวกหัวระบบพวกเนี้ยมันไม่แตก
ตัวอื่นเป็นไรไหม
ไม่แตก
ไม่มีอะไร
มันจะมี
ไม่มีอะไรเสียหาย
ไม่มีอะไรเสียหายนะตรงนี้ท้ายคล้ายๆท้ายมันกระแทกลงอ่ะ
มี
คล้ายๆก็มุมท้ายกระแทกลงอย่างเดียว
โยนกระแทก
ก็ดูเนี่ยดูฝังเข้าไปในอันนี้เลยนี่ ฝังเข้าไปในโฟมอ่ะ
สายยางฝังเข้าไปในนี่
<laughs>
โอ้แรงอัดสูงมากเลยเนี่ย แสดงว่ามีอะไรทับมาอย่างแรงนะเนี่ยใช้ของหนักทับมา
มันมีตัวทับบ่ แต่พวกนี้ถ้าไม่แตกมันก็มีปัญหาหรอกราคาขนาดนี้พอโอเคอยู่ แต่ตัวนี้แข็งแรงดูแข็งแรงอยู่ เนาะ
ลองเสียบปลั๊กดูดิ
ลองเสียบปลั๊กดู ถ้ามันไม่หนักหนาถ้าโหดเราก็ไม่คืน
เพราะคืนเราก็เสียตังค์อีก ค่านู่นค่านี่รออีก เสียเวลาว่ะ
แต่ถ้าว่ามัน
แต่ว่าเวลาขนส่งมันทำไมน่าจะติดสติ๊กเกอร์หน่อยนะว่าแม่งกันแตก
ห้ามโยนแต่ใบพัดมันจะโขกไม่ผลหมุนดู ถ้าไม่โขกก็ไม่มีปัญหา
เอาปิ้นออกมาฝั่งนอก
ปิ้นออกมาข้างนอกมีอะไรอันนี้ไหม
ปิ้นออกมาแล้ว ถ้าไม่ติดส่งคืน จบ
ถ้าไม่ติดส่งคืนดีกว่า โอ้ย
อ้าวมันเช็คมาแล้วนี่หว่า
เช็คมาแล้วมีน้ำพร้อม มีน้ำพร้อม
อันนี้พ่นออกใช่ไหม
พ่นออก โอเคนะ น่าจะยังนิ่มอยู่นะ ได้อยู่ โอเค รับสินค้าก็ได้ มันไม่น่าจะมีปัญหาถึงด้านใน เสียดายนิดหนึ่ง
น่าจะติดอันนี้ให้
มีรอยหน่อยๆ แต่มันไม่นี่ตัวนี้ไม่รุนแรงมันโดนข้างนี้รุนแรงเนี่ย เดี๋ยว เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้อยู่ เครื่องติดอยู่
ต่อเช็คเลยไหม
ต่อเลยก็ได้
ต่อเช็คเลยผ่าน
เดี๋ยว